กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมกับทางด้านของเพจหลัก Call of Duty Mobile เนี่ยได้มีการอัปเดตและปล่อยในส่วนของตัว Patch Note มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแต่ว่า Patch Note ตัวนี้เนี่ยมันเป็นในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษผมในส่วนของ patch ภาษาไทยเนี่ยพี่ลิงคาดการณ์ว่าอีก 1-2 วันนี้เนี่ยก็น่าจะเตรียมปล่อยมาแบบแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าใน patch note ในซีซั่นที่ 8 นี้ตัวเกมจะมีการปรับปรุงระบบอะไรกันบ้างและปรับเปลี่ยนรูปแบบของการ nerf และก็ buff อะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย โดยก่อนอื่นเนี่ยต้องย้ำก่อนว่าเนื่องด้วย patch note เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมพี่ลิงเนี่ยอาจจะแปลผิดแปลถูกบ้างครับผมก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้านะที่นี้ด้วยนะล่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในซีซั่นหน้า อย่างแรกเลยกับกิจกรรมครบรอบ 2 ปีของตัวเกมครับผมอันนี้เนี่ยก็จะแจกปืน PP19 ลายอนิเมะครับผมที่ทางด้านของผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเลือกใช้งานตอนก่อนหน้านู้นที่มีการโหวตลายกันนะ และแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมใน patch ปัจจุบันเนี่ยก็มีกิจกรรมเตรียมตัวปาร์ตี้เข้ามาผม login เพื่อสะสมในส่วนของตัวไอเทมตราฉลองครบรอบ 2 ปีของตัวเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืม login แล้วก็รับในส่วนตัวตรากิจกรรมตัวนี้นะเพราะเป็นกิจกรรมที่จะเอาไว้ใช้แลกไอเทมในตอนครบรอบ 2 ปีนะ ในส่วนของ 2 ปืนใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใน patch หน้าผมก็ confirm แล้วกับตัว R90 สาย shotgun ที่จะปรากฏมาในเล่นพาร์ทและอีกหนึ่งกระบอกก็ผมจะเป็นตัว M13 ที่จะมาประมาณช่วงกลางซีซั่นจาก quest ประจำซีซั่นก็บอกเลยว่า 2 กระบอกนี้โหดมากๆเลยจากที่ได้ลองเล่นมาแล้วในเซิร์ฟ test นะ อัปเดตแผนที่ใหม่ในโหมดของ Battle Royale อันนี้เนี่ยก็จะเป็นด่าน Blackout ผมที่จะมาแผนที่ที่อยู่ใน patch ปัจจุบันนะก็เรียกได้ว่าด่านปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังจะหายไปนะก็รีบเล่นก่อนที่มันจะหายไปนั่นเองนะก็แน่นอนว่าพอด่าน Blackout มาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ลิงก็จะทำคลิปรีวิวรายละเอียดของตัวแผนที่ให้ฟังอีกทีนึงว่าแต่ละเมืองเนี่ยมีเมืองไหนที่น่าโดดบ้างนะ และนอกจากนั้นผมจะมีการเพิ่มพาหนะใหม่ในโหมดของ Battle Royale ผมกับตัว Rally Car และในโหมดของ MP ก็มีการปรับปรุงในส่วนของแผนที่ Cache ใหม่ผมให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพิ่มในส่วนของ New Score Streak ชิ้นใหม่ล่าสุดของผมกับตัว Lightning Strike เพิ่มในส่วนของ perk ใหม่ล่าสุดของผมกับ perk ปอดเหล็ก เพิ่มในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่เป็นระเบิดยุทธวิธีชิ้นใหม่เพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ Operator Skill ชิ้นใหม่ที่จะมาในเร็วๆนี้ในซีซั่นที่ 8 ในส่วนของโหมด Battle Royale ก็ผมมีการปรับความสามารถของคลาสอยู่ทั้งหมด 5 คลาสด้วยกันตามนี้เลยนะมาเล่นกับคลาสแรกเลยผมกับคลาสหมวกล่องหนอันนี้ก็มีการปรับความสามารถโดย buff เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยผมโดย buff ในส่วนลดระยะการแจ้งเตือนของศัตรูผมซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาเราเดินไปใกล้ศัตรูขนาดล่องหนเนี่ยมันจะมีเหมือนกับจอกระพริบเป็นสีแดงๆของศัตรูใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันจะทำให้จอกระพริบเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมทำให้เราเนี่ยโอกาสโดนตรวจจับเนี่ยน้อยลงแต่ว่าจะเพิ่มระยะการค้นหาจาก 35 เมตรเป็น 40 เมตรและลดในส่วนของแอนิเมชันการกดใช้งานจาก 2 วิก่อนเริ่มทำงานของตัวคลาสนี้เนี่ยให้เหลือเพียงแค่ 1 วิครับผมก็ดีขึ้นนะ คลาสที่ 2ก็ผมกับคลาส Trickster หรือคลาสที่สร้างร่างปลอมหลอกล่อศัตรูแบบนินจานารูโตะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีการ buff มาก็คือลดผลเอฟเฟกต์ของการทำโฮโลแกรมจากตัวล่อครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยตรวจจับร่างปลอมกับร่างจริงเนี่ยได้ยากมากขึ้นครับผมอันนี้ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้นสำหรับคนที่ชอบคลาสนี้ คลาสที่ 3 ถัดมาผมกับคลาส Trap Master ก็คือคลาสกับดัก เพิ่มผลของเอฟเฟกต์ไฟฟ้าเล็กน้อยให้กับตัว trap ในขณะที่ใช้งานนะผม อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ nerf ทางอ้อมนะ ก็คือศัตรูน่าจะเห็นตัว trap ได้ง่ายขึ้นนะผม คลาสที่ 4 ถัดมากับตัว Spotter ได้รับ buff เพิ่มระยะการแสดงผลของการลงกระจายพื้นที่ของตัวลูกระเบิดจาก 14 เมตร อัปเดตเป็น 18 เมตรนะผม โอ้โห ก็เรียกได้ว่า ดีขึ้นกว่าเดิมนะผมเพิ่มมาอีก 4 เมตร คลาสที่ 5 ผมกับคลาส Medic หมอพยาบาลนั่นเองครับผมก็ได้รับ buff มาเนื่องจากว่าใน patch หน้าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของเกี่ยวกับระบบเกราะของตัวเกมนะครับผมในส่วนนี้เนี่ย Medic ครับผมจะสามารถเพิ่ม limit ในส่วนของการใช้งานของตัว heal เกราะได้ผมจากสูงสุด 150 ก็จะเด้งเป็น 200 หน่วย อันนี้พี่ลิงก็ยังไม่แน่ใจในส่วนของระบบเกราะใหม่นะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับส่วนของคลาสนี้ อัปเดตเพิ่มเติมในโหมดของ BR เล็กน้อยผมเกี่ยวกับการแจ้งเตือนสถานะของตัว wingsuit รอบทิศทางผมที่ได้ยินเสียง และก็ขณะที่ wingsuit เนี่ยมีคนล่อนลงในใกล้ๆตัวผู้เล่นครับผม แล้วก็มีการ buff เพิ่มในส่วนของระยะเวลาในส่วนของระเบิด Smoke Grenade จาก 12 วินาทีเป็น 16.5 วินาที ถัดมากับการอัปเดตในส่วนของระบบเลือดและก็ระบบเกราะใหม่ผม ซึ่งในส่วนของการฟื้นฟูเลือดเนี่ยก็จะสามารถฟื้นฟูได้เมื่อใส่เกราะบางชนิดที่เป็นชนิดพิเศษครับผม อย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยเกราะแรกก็จะเป็นเกราะสีเขียวผมก็จะเพิ่มเลือด 50 หน่วยให้มากกว่าเดิมจาก max 150 ก็จะเพิ่มเป็น 200 เกราะแบบที่2ครับผมเกราะสีฟ้าจะสามารถเพิ่ม limit ของตัวเลือดได้สูงสุดแถมตอนที่เราสวมใส่เกราะนี้อยู่เนี่ยจะค่อยๆ regeneration ในส่วนของตัว HP ด้วย แล้วก็เกราะที่3เนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของเลือดสูงสุด เพิ่มจำนวนการฟื้นฟู limit ความเร็วมากขึ้น แล้วก็เพิ่มเกราะให้มากที่สุดเป็นระดับสูงสุดก็จะเป็นสีม่วง ปรับปรุงในส่วนของระบบคลาสอาวุธที่ drop ตามพื้นนะผม ก็จะมีการปรับเล็กน้อยนะ อันนี้พี่ลิงก็ไม่ขอลงรายละเอียดกันนะ ก็ง่ายๆว่าจะเพิ่ม rate อัตราการ drop ให้ดีขึ้น เพิ่มของ drop มากขึ้น แล้วก็เพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น perk ใหม่ของตัวโหมด BR นะ ถัดมาเกี่ยวกับในส่วนของ AirDrop ครับผม AirDrop จะมีการปรับเพิ่มเติมเล็กน้อยเกี่ยวกับของในการ drop ของตัว AirDrop แล้วก็ปรับในส่วนของไอเทมที่เป็นกระเป๋าครับผม กระเป๋าก็จะมี 3 แบบกระเป๋าเล็ก กระเป๋ากลาง กระเป๋าใหญ่ก็จะมีช่องเก็บของที่ไม่เท่ากัน ปรับปรุงภูมิประเทศของด่าน Blackout ผม โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นพื้นถนนเนี่ยจะสามารถขับรถได้ง่ายขึ้นกว่าใน patch เดิมมากๆก็เรียกว่าใน patch หน้าผมพาหนะเนี่ยสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะรถทั่วไปนะ เพราะว่าเห็นบอกว่าฮอจะหายากนะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงการใช้งานของ UI ต่างๆ หน้า interface ต่างๆ ผมอย่างเช่น ปุ่มขับฮอ ปุ่มขับรถ ปุ่มพาหนะต่างๆ หรือว่าปุ่มที่โดดต่างๆ หรือว่าปุ่มสไลด์เนี่ยก็จะมีการปรับให้สมดุลแล้วก็ดูไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมใน patch ที่แล้ว ถัดมาเกี่ยวกับระบบ rank ใหม่ทั้งโหมด MP แล้วก็โหมด BR ผมเพิ่ม rank ใหม่ล่าสุดกับ rank Grand Master ผม อันนี้เนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่เหนือกว่า Legendary ขึ้นไปผมก็คือเป็นผู้เล่นที่น่าจะถึงระดับ Legendary เนี่ยติด top หรือว่าได้คะแนนติด top 1 ใน 5,000 นะผม ก็จะได้ในส่วนของ rank Grand Master นี้เนี่ยไปครอบครอง แล้วก็จะมีการแจกในส่วนของไอเทมพิเศษนะผมเมื่อหมดระยะเวลาของการลง rank ถัดมาผมกับการ nerf แล้วก็การ buff ปรับ balance ของตัวอาวุธต่างๆกันดีกว่านะ ก็เริ่มกับสาย AR ก่อนเลย โดยสำหรับสาย AR ผมหลักๆเนี่ยจะมีการปรับในส่วนของลดระยะความเสียหาย แล้วก็ความเสียหายของอาวุธใหม่ผม โดยจะมีการปรับให้มีการเพิ่มค่าความแม่นยำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมเมื่อสวมใส่อาวุธประเภท AR ในการเล่นจริง มาเลยกับกระบอกแรกเลยผมกับตัว a s w e l ก็เรียกได้ว่าได้รับ buff มาค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าดูจากตัวของ patch ที่เขาบอกผมก็คือปรับช่วงระยะการยิงจากตอนแรก 15 50 75 เป็น 25 38 แล้วก็ 75 ผม ปรับช่วงความเสียหายของตัวปืนนะผมเรียกได้ว่าดีขึ้นมากๆครับผม แล้วก็ปรับในส่วนอัตราจะยิง 300%เหลือ 200%ลดแรงถีบแนวตั้งของตัวปืนทำให้เราเนี่ยคุมปืนยิงได้ง่ายขึ้น ปรับแอนิเมชันของตัวปืนให้ไหลลื่นมากขึ้นนะผมเรียกได้ว่าปืนนี้เนี่ยโอ้โห ระยะใกล้ระยะกลางนี่สุดจริงๆครับผมโหดกว่าเดิมนะ เพราะว่า limit การทำความเสียหายจากช่วง damage แรงสุดเนี่ยจาก 15 เมตรเนี่ยขยืดไปเป็น 25 เมตรผมเพิ่มอีก 10 เมตรนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่น่าสนใจมากเลยใน patch หน้านะ ถัดมาผมกับปืนตระกูลสาย sniper กันบ้างผมคอนเซปต์ในการปรับของสาย sniper ใน patch นี้ก็คือ จะปรับในเรื่องของอัตราการสะดุ้งของตัวปืนเมื่อถูกยิงครับผม ง่ายว่าเวลาเราใช้ snipe เนี่ยใน patch นี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่พวกลดอัตราการเคาะเนี่ยโดนปืน AR เคาะมาทิ้งเนี่ยเด้งจนแทบจะยิงยากมากนะก็จะมีการปรับให้ยิงง่ายขึ้นนะ โดยผลกระทบนี้ผมก็จะส่งผลต่อปืนตระกูลสาย Marksman ด้วยเหมือนกันนะผมพี่ลิงว่าการปรับของตัว snipe เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการลงในโหมดของ BR เป็นหลักนะก็อย่างเช่นตัวของ SKS เนี่ยก็ได้มีการ buff มาผมเพิ่ม damage ของตัวปืนจาก 48 เป็น 54 ปรับในส่วนของการดีดแนวตั้งหดตัวให้สั้นลง ปรับในส่วนของ Animation Reload ปรับลดอัตราการสะดุ้งลด Animation การเคลื่อนไหวลงครับผมทำให้ตัวปืนเนี่ยสอดคล้องมากขึ้นกับ Animation ที่อยู่ในปัจจุบัน ก็เรียกได้ว่า SKS เนี่ยพี่ลิงว่าในโหมดของ MP เนี่ยก็อาจจะยังเฉยๆนะแต่ว่าโหมดหน้า BR ครับผม มันมี perk ใหม่ที่เป็น perk ที่เราสามารถยิงรัวได้นะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากสำหรับตัว SKS ในโหมดของ BR นะน่าจะโหดเลยล่ะ กระบอกถัดมากับ XPR 50นะผมปรับระยะการทำ damage ช่วงความเสียหายจาก 62 เมตร เหลือ 50 เมตรผม แต่ว่าปรับในเรื่องของอัตราการหดตัวแนวดีดแนวตั้งเวลาเรายิงต่อเนื่องทำให้เราเนี่ยยิงจังหวะกระสุนนัดที่2เนี่ยยิงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมและโอกาสเข้าเป้าได้มากขึ้นนะผมทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการยิงฆ่าศัตรู2นัดตายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆสำหรับเจ้าตัว XPR อันนี้พี่ลิงก็ยังมองว่าก็ยังคงดีกว่าในโหมดของ BR ใน patch ตอนนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งกระบอกครับผมกับ N21 EBR เนี่ยอันนี้ก็ปรับในส่วนของค่าความเสียหายที่ยิงครับผมโดยเฉพาะค่าการทะลุกำแพงเนี่ย จากตอนแรกเนี่ยที่ต้องใช้ 3 นัด ตอนนี้ก็จะเหลือให้ใช้ 2 นัดในการยิงทะลุกำแพงในโหมดของ MP นะก็เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมมาเล็กน้อย แล้วก็ถัดมาผมกับเกี่ยวกับการใช้งานปืน sniper ในโหมดของ BR อันนี้ก็เรียกได้ว่าปรับเยอะขึ้นมากๆเลย โดยเฉพาะเจ้าตัว r i t e c ครับผม ปรับช่วงคูณความเสียหายในการยิงหัวให้ดีขึ้นไปอีกครับผมคูณอัตราส่วนเข้าไป โดยเฉพาะในส่วนของกระสุนไฟเนี่ยสามารถเพิ่มความจุได้แล้วจาก 15 เป็น 25 แล้วก็กระสุนระเบิดจาก 10 เป็น 20 ปรับค่า ADS การทำ damage ความเสียหายของระเบิดไฟจาก 25%เนี่ยให้เหลือ 15% นะผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของตัวปืนเล็กน้อยจากใช้กระสุนไฟ ลดเวลาในการสับอาวุธลงครับผมจาก 1 วินาทีเป็น 0.8 วินาที ก็เรียกว่าแอนิเมชันดีขึ้นนะสำหรับเจ้าตัว Rytec ในส่วนของปืนอื่นๆนะผมอย่างเช่น DLQ33 เนี่ยปรับ damage คูณหัวจาก 1.8 เป็น 2.3 Locus ก็เหมือนกันนะผมจาก 1.5 เป็น 2.2 และปืนสาย Marksman ผมอย่างตัว MK2 ปรับจาก 2 เป็น 2.6 แล้วก็ SPR 208 จาก damage 5 อันนี้ก็จะโดนปรับมาเล็กน้อยผมลดลงมาหน่อยจาก 5 เหลือ 4.3 ครับผมต่อเมื่อเราเนี่ยใช้งานในส่วนของตัวกระสุน.338 เท่านั้นนะ โดยสำหรับ concept ในการปรับในส่วนของ sniper ในโหมดของ BR ผมก็คือเขาจะเพิ่ม damage ของการยิงหัวเพื่อให้อัตราการฆ่าด้วยการยิง headshot ของปืน snipe แต่ละกระบอกเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่เท่าๆกันนะผมก็คือเพิ่มโอกาสในการยิงหัวตายได้ใน one shot หรือว่า2ช็อตได้ง่ายขึ้นนั่นเองก็ความแตกต่างในการยิงหัวของแต่ละปืนในโหมด BR เนี่ยก็จะลดลงสำหรับปืนสาย sniper นะ แล้วก็บอกถัดมาผมกับสาย SMG กันบ้างกับตัว HG40 เลยผมก็เรียกได้ว่าเป็นมามืดใน patch หน้าเลย เพิ่มแต้มการทำลายของตัวอุปกรณ์ระเบิด EMP เมื่อทำลายอุปกรณ์ศัตรูได้ผมจากตอนแรก 15 แต้มต่อ 1 ชิ้น เป็น 25 แต้มต่อ 1 ชิ้น 24 นะก็เรียกได้ว่าเพิ่ม damage ลงมาเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าปืนนี้เน้นยิงระยะกลางระยะไกลอยู่แล้วผม damage นี้ก็ค่อนข้างส่งผลในการทำ damage ปิดนะแล้วก็อีกหนึ่งกระบอกที่เรียกว่าเป็นมามืดเหมือนกันนะผมกับตัว PDW57 นะผมปรับช่วงความเสียหายอาวุธนะผมโดยเฉพาะการทำ damage นะผมบริเวณยิงหัวจาก 29 เพิ่มเป็น 32 และบริเวณที่เป็นหน้าอกครับผม 27 เพิ่มเป็น 29ครับผม อันนี้ก็เรียกได้ว่าเพิ่ม damage มาแบบตรงๆเลยนะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสู้กับปืนที่อยู่ใน meta ยุคใหม่ได้ทันนะสำหรับปืนเก่าๆถัดมาผมในส่วนของอุปกรณ์ยุทธวิธีกันบ้างกับตัวระเบิดนะผมอย่างแรกเลยกับตัวระเบิดเทอร์ไมต์แล้วก็ระเบิด Molotov เนี่ยในขณะที่ทำการถืออุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยตัวละครเราจะเดินช้าใช่ไหมแต่ใน patch หน้าจะเพิ่ม movement speed ในขณะถือ 2 อย่างนี้เนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย nerf perk สีแดงครับผมที่เป็นเพิ่มความเร็วในการวิ่ง 10% นะผมให้ลดน้อยลงอันนี้พี่ลิงไม่แน่ใจว่า 10% มันจะเหลือเท่าไหร่ผมแต่ถ้าเกิดให้เดาเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ 7% นะ เพิ่มแต้มคะแนนสังหารจากการใช้งานในส่วนของตัว Score Streak Cluster Strike จาก 15 แต้มเพิ่มมาเป็น 25 แต้มต่อ 1 คนที่ฆ่าได้ด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้ เพิ่มแต้มการทำลายของตัวอุปกรณ์ระเบิด EMP เมื่อทำลายอุปกรณ์ศัตรูได้ผมจากตอนแรก 15 แต้มต่อ 1 ชิ้น เป็น 25 แต้มต่อ 1 ชิ้น ถัดมากับตัวนาปาล์มผมเพิ่มแต้มคะแนนเมื่อทำการสังหารบุคคลนะผมจาก 10 แต้มเพิ่มเป็น 40 แต้มก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ ถัดมากับโดรน Hawk X3 ครับผมก็เพิ่มคะแนนเหมือนกันจาก 20 เป็น 25 แต้มต่อ 1 คนที่สังหาร ถัดมาผมจะเป็นเกี่ยวกับการ Optimize และก็พวก camo ต่างๆ ในการใช้ Special Weapon นะผม อันนี้พี่ก็ขอข้ามแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ใช่ชิ้นส่วนที่สำคัญเท่าไหร่เนาะ ถัดมาผมเกี่ยวกับระบบสไลด์ อันนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม mechanic ใหม่ แน่นอนว่าการสไลด์ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปความยาวของการสไลด์จะอยู่ที่การใช้งานของอาวุธในขณะนั้นๆนะผม อย่างเช่นถือปืนอยู่เนี่ยตัวหนัก การสไลด์ก็จะสั้นลงครับผม หรือถืออาวุธประเภทมีด ก็จะตัวเบาขึ้นนะผม สไลด์ก็จะไกลขึ้นนะ ก็เป็น mechanic ไหนที่เพิ่มเข้ามานะ ถัดมาผมเกี่ยวกับระบบปีนป่ายผมในขณะที่เราทำการปีนป่ายอย่างเช่นปีนบันไดอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนยิงเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดหรือว่าหล่นจากบันไดได้นั่นเองก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับผมรวมถึงการปรับปรุงในส่วนของระบบจับคู่โดยเฉพาะจับคู่เล่นที่เป็นทีม 4 และ 5 คน ปรับปรุงไอคอนจัดอันดับครับผม แล้วก็ปรับปรุงในส่วนของระบบการเลื่อน rank และก็เพิ่มบทลงโทษของผู้เล่นเมื่อออกจากการเล่นในโหมด rank ครับผม ถ้าเกิดว่าออกเนี่ยจะโดนหักแต้มถึง 80 แต้มด้วยกันนะผมเป็นขั้นต่ำ และก็เพิ่มให้กับคนที่เล่นในทีม ก็จะได้ในส่วนของตัวแต้มมากขึ้นกว่าเดิมเป็น 2 เท่า ก็เรียกได้ว่าเอาแต้มจากคนที่ออก อันนี้เนี่ยมาเพิ่มให้กับคนที่เล่นนั่นเองนะจนเล่นจบ ถัดมากับแก้ไขในส่วนของ bug fix ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าดีมากเลยผมกับแก้ปัญหาในเรื่องของขณะที่เราเล่นในโหมดของจัดอันดับแล้วมันเผลอหลุดออกไปเนี่ยอย่างเช่นเน็ตขาดตัดขาดอะไรช่วงนี้เนี่ยพอเราหลุดจากเกมแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมี bug เข้าไม่ได้ใช่ไหมแต่คราวนี้เขาแก้ให้เรียบร้อยแล้วผมใครที่เล่นโหมด rank จัดอันดับ แล้วเผลอหลุดเนี่ยตอนนี้ก็สามารถกลับมาเล่นต่อได้จนหมดเวลาตามปกตินะก็จะตัดปัญหาเรื่องหลุดแล้วโดนลบแต้มคะแนนในส่วนของการเล่นจัดอันดับไปนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็แก้ในส่วนของ bug ตัว Hawk X3 ครับผมเล็กน้อยนะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตในส่วนของตัว Patch Note เวอร์ชันล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 8 ฉลองครบรอบ 2 ปีผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นในการอัปเดตเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของโหมด Battle Royale เป็นหลักนะ เพราะว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยแน่นอนว่าเขาอัปเดตในส่วนของโหมด Battle Royale นะก็เลยเน้นในเรื่องของการใช้งานปืนเนี่ยไปทางด้านของโหมด BR แต่ในโหมดของ MP เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะผม มีหลายปืนหลายกระบอกที่น่าสนใจมากเลยใน patch หน้านะ แต่สุดท้ายนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ patch note มาผมตอนเล่นจริงเนี่ยมันอาจจะมีการแอบ buff เสริม หรือว่าแอบ nerf เสริมก็ได้ในส่วนนี้ต้องรอดูกันต่อไปใน patch ต่อไปในการเล่น gameplay นะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมว่าผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ